เอาถ่ายนะครับ
ถ่ายถ่ายเออ
โอเคนะครับ
เอาเอา
นะครับ
ลืมหมดแล้วล่ะดูสอ
นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสาม
หนึ่ง เออ
เดินคู่
สี
สี่ห้า
่ห้า
หกเห็นไหม
เออ
อ่าแล้วก็ change of place หนึ่งสองสาม
หนึ่ง เออ
สี่ห้าหก change of hand หนึ่งสองสามเดินตรงถอยฉากสี่ห้าหก
หก
change of place double hand hold สองสามจับสองมือ สี่ห้าหก
เออ
แล้วก็ no hand หนึ่งสองสาม shake hand hold สี่ห้าหกอ่านะครับ
เออ
behind the back สาม สี่ห้าหก
หก
เห็นไหมครับอ่าแล้วก็เราจะ
เออ
change of place ต่ออะไรเนี่ยนะอ่ะคราวนี้ที่เราตรงกันอย่างเงี้ยมันทำ American spin ได้
อ่า
หนึ่งสองสามหมุนกลับสี่ห้าหก American spin เดินหนึ่งเดินสองเดินสาม
อ่า
หมุนกลับกับสี่ห้าหก stop and go หนึ่งสองสาม
อ่า ปึ๊บ
สี่ห้าหก หนึ่งสองสาม
ปึ๊บ
เห็นไหมสี่ห้าหกที่เรายืนท่าที่หกเห็นไหมมันมันทำได้สองสองตัว
อ่า สองอย่าง
อ่าแล้วก็ change of place หนึ่งสองสามนะครับถ้าเราจะ bump
อืม
นะเราเราปล่อยมือแล้วต่างคนต่างออกข้างสี่ห้าหก
แยกเองแยกเอง
อ่า
แล้วก็หนึ่งสองสาม
ปึ๊บ
สี่ห้าหกอ่ะต่อมือปึ๊บหนึ่งสองชายซ้อนหลังก่อน
หนึ่งสองสี
สี่
่
ห้า
ห้า
หก
หก
นะ
อ่า
หนึ่งสองสาม
เออ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองและชายถอยถอยหลังตรงๆไปสี่ห้าหก
อ่า
อ่าเข้าใจนะครับแล้วเราเราสามารถ change of place อ่านะครับพอเรา change of place หนึ่งสองสามก็เราเต้นเต้นเต้นปกติใช่ไหมฮะคราวนี้ถ้าเรา change of place นะครับดูนะฮะ change of place no turn เราไม่ turn เราคอยรับทางฝ่ายหญิงก็หนึ่งสองสามแล้วเราก็สี่ห้าหก
ซิกแซก
ซิกแซกได้หนึ่งสองสาม
เอาเดินเดินเดินไปก่อน
สี่ ห้าหกเจ็ดอ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตรงใหม่ก็เลยได้
เจ็ด
change of place อ่าคราวนี้ถ้าเราอยากจะทำซิกแซก
อ่า
เราก็คือ change of place ไม่ turn ปกติ change of place หนึ่งสองเรา turn เห็นไหมฮะ อ่าทีนี้
เออ
change of place เราไม่ turn เราขึ้นตรงตรงหนึ่งสองเอาให้หญิงหมุนคนเดียวแล้วรอไปให้ครบสี่ห้าหก
สี่ห้า
เอาก่อน
อ่าเดินไปให้ครบก่อนแล้วก็ซิกแซกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ็ดต้องทำไปทำกลับ
เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สี่ห้าหก เจ็ด
เจ็ดเจ็ดถอยใช่ไหมจ๊ะ
อ่าเจ็ดถอยใช่ไหมครับอ่าคราวนี้พอ
อ่า
change of pace double hand hold ดูนะครับหนึ่งสองสาม change of pace double hand hold สี่ห้า
ห้าหก
ให้ทำ rolling of the arm ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สาม สี่ห้า เห็นไหมหนึ่งสองสามปล่อยธรรมดาสี่ห้าหกนี่
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก
rolling of the arm อ่าถ้าเราจะเพิ่มเพิ่ม option
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก
ห้าหกพอเราหนึ่งสองเพิ่ม option ทำ spinning arm
หนึ่ง สองสาม
สอง เห็นไหม
สี่ห้าหก
อ่ามันจะ apply ไปได้อีก
สองสาม
อ่านะครับสองสาม
สี่สาม
สี่ห้าหก
สี่ห้าหก หนึ่งสองสามถอยสี่ห้าหก
สองสาม สี่ห้า อ่าแล้วแล้วในในอันเนี้ยใน rolling of of the arm เนี่ยครับอ่าทำ side by side ได้หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
สี่ห้าหก
สี่ห้าหก
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
สี่ห้า
สี่ห้าหก
อ่าหนึ่งสองสามเพิ่ม option สี่ห้า
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก
อ่านะครับหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
สี่ห้า
สี่ห้าหก
เห็นไหมทำได้อีกจบด้วย spiral ไอ้จบด้วย spinning arm
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก
อ่าเข้าใจไหมฮะ อ่า
ยังขอยังขออยู่
น่านะครับนั่นคือ